กิ่ง ภัทรานางฟ้าที่หายไปส่องชีวิตในวัย 58 ปีของเธอ เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นเธออยู่บนจอบ่อยๆ หลังปัจจุบันชีวิตวัย 58 ปี เธอไปอยู่อเมริกาตอน 9 ขวบ ได้เป็นนางเอกรุ่นแรกตั้งแต่อายุ 18 ปี กิ่งสุภัทราธิวานนท์ อดีตนางเอกนักร้องลูกทุ่งในปัจจุบันวัย 58 ปี หลายคนคงจะจำกันได้ เพราะเธอนั้นได้เล่นละครหลายเรื่อง จึงทำให้ตอนนั้นเธอมีชื่อเสียงโด่งดัง และมีงานหลายๆด้านเข้ามา นางฟ้าในตำนาน กิ่ง ภัทราธิวานนท์ วันนี้ในวัย 58 ปี ยังสวยพริ้งอยู่เหมือนเดิม อีกหนึ่งบทบาททางสังคม ของคุณกิ่ง ภัทรา ชีวิตเธออุทิศตน ช่วยงานมูลนิธิร่วมกตัญญู หลายคนยกให้เธอเป็นนางฟ้าในตำนาน ที่ทำงานด้านการกุศลอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในวันนี้เธอก็ยังคงมีผลงานละครให้เห็นบ้าง ปีละ2เรื่อง พอให้แฟนคลับหายคิดถึงกันได้บ้าง โดยผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับกิ่งสุภัทราคือ เลขาคนใหม่เลดี้ฝรั่ง แต่ปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าของเธอกันสักเท่าไหร่ มาดูรูปร่างและการดูแลตัวเองกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าวันนี้อายุอานามของเธอเข้าเลข5แล้ว แต่ขอบอกเลยว่าความเป๊ะความสดใสยังเหมือนเดิมเลย โดยในปัจจุบันกิ่งสุภัทราได้ทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม จนหลายๆคนยกให้เธอเป็นนางฟ้าที่ทำงานด้านจิตอาสามากกว่า โดยเชื่อว่ามีแฟนคลับหลายคนตามหาตัวคุณกิ่งกันเยอะมาก เพราะแทบจะไม่ได้เจอไม่ได้เห็นผลงานทางหน้าจอทีวีเลย แม้แต่ในอินสตาแกรมก็ได้ปิดตัวไป ทำให้คนคิดถึง แม้จะมีภาพล่าสุดตอนไปทำงานมาให้ทุกคนได้เห็น ก็จะเห็นได้ว่าโครงหน้าดวงตาของเธอยังคงสวยหวานมีเอกลักษณ์ เป็นแบบฉบับของเธอที่หลายคนจำได้